สวัสดีครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้ วันดีๆนะครับ ผมวันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีๆนะครับ ผมก็มีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นคูโบต้ามือสองแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับ เรากล้าพูดได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้เพราะอะไรนะครับ เครื่องของเรานะครับ เป็นเครื่องมือสองก็จริงนะครับ แต่เราคัดเกรด นะครับ เราคัดเกรดคือถ้าสภาพไม่ดีเราก็ไม่ซื้อนะครับ เวลาขายลูกค้าก็คือที่ผมกล้าประกันการันตี ระยะสามเดือนสองเดือนเนี่ยก็คือเครื่องต้องดีจริงนะครับ เครื่องไม่ดีจริง เอาไปใช้งานแป๊บเดียวก็พังนะครับ เพราะฉะนั้นทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ เป็น ร้านเล็กๆนะครับ ที่อยู่ใน จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แต่เราขายคุณสินค้าคุณภาพนะครับผม วันนี้นะครับผมนำเสนอที่ คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ รุ่น Thunder นะครับ ตาไฟสีฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะปรับเปลี่ยนโฉมเป็นรุ่น แซด ที นะครับ ตัวนี้พิเศษสุดนะครับ เจ้าของใช้งานน้อยนะครับ ใช้งานน้อยมาก แล้วก็ ไม่มีรอยถอดซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับประกันเลยน็อตทั้งตัวเดิมนะครับ เติมทั้งหมดครับเดี๋ยวพาชมนะครับผม นี่นะครับ ชมใกล้ๆเลย ดูน้ำได้เลยนะครับ น้ำจะใส ยังไม่มีรอยเดือดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็น็อตตามตัวนะครับ รับประกันนะครับ เดิมไม่มีถอดแน่นอน น็อตฝาสูบน็อตล้อนะครับ ไม่มีถอดนะครับ ผมรับประกันให้รุ่น Thunder นะครับ รุ่น Thunder เดิมทุกจุดนะครับ รับประกัน เดี๋ยวให้ฟังเสียงพร้อมกันนะครับ ผมการันตีให้นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อจากผมไปรับประกันให้สองเดือนเต็มนะครับ สองเดือนเต็มเลยตัวนี้ นะฮะ เอาไปใช้งานนะครับ มีปัญหาใดๆนะครับ ไม่มีแรง หรือเครื่อง หมดแรงนะครับ หรือลักษณะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับภายในนะครับ ผมรับประกันให้สองเดือนเต็มนะครับ ตัวนี้ รับประกันไม่มีรอยถอดซ่อม ไม่มีรอยแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับประกัน ครับ เราซื้อขายกันชัดเจนนะครับ ลูกค้าผมอ่ะก็ จะรู้นิสัยผมทุกคนนะครับ ผมขายของไม่โกหกนะครับ วันนี้เสียงดีมากเลย รับประกันสองเดือนเต็มจากเรา อืม เอางี้ดีกว่า ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมรับประกันให้สามเดือนเลย ตัวนี้ครับ เก้าสิบวัน นะครับ ตัวนี้เดิมสวยกริบนะครับ รุ่น Thunder แท้ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งภายในและภายนอก ทั้งสีสันนะครับ เดี๋ยวราคาผมแจ้งไว้นิดนึงนะครับ ทุกท่านก็เข้าใจผมนิดนึง แล้วผมก็เข้าใจลูกค้าทุกท่านนะครับ เครื่องถ้าสภาพดีราคาจะสูงนะครับ ถ้าสภาพอ่อนราคาก็อ่อนนะครับผม อันเนี้ย ทุกเคสทุกตัวนะ ผมดันมาเต็มที่ เพราะผมอยากได้เอามาขายให้ลูกค้านะครับ กำไรบางๆครับ ไม่ได้เหลือเยอะนะฮะ ตัวนี้ผมให้ราคาไปที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย ฟังอาจจะสูงหรืออาจจะตึงไปก็ไม่ว่ากันนะครับ ทรัพย์โสภณพูดความจริงนะครับ ถ้าแพงไปเลื่อนผ่านเราไม่ว่ากันนะครับ แต่ท่านใดรับได้ก็ว่ากันอีก สเต็ปหนึ่งนะครับก็ ของดีครับผมรับประกันว่าดีแน่นอนนะครับผม นะฮะอาจจะ เปรียบเทียบกันในท้องตลาดได้ที่เขาขายมือสองนะครับ แต่ก็ ผมพูดได้เต็มปากว่าผมเป็นเครื่องคัดนะครับเครื่องคัดเกรดนะครับผม ตัวนี้มีวินรู้สึกจะเป็นสี่นิ้วครึ่งนะมีแถมมาให้นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะมาเดิมๆเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไส้กรองให้นะครับไส้กรองยังไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองโซล่านะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ฟรีของแท้ทั้งไส้ทั้งหลอดเลยเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับสายยางอะไรดีหมด ผมอยากให้เห็น original ก่อนคือผิวเดิมฝุ่นดำมาจากบ้านลูกค้าแบบนี้ผมยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นมาได้ฟังเสียงพร้อมกันครับ ดังกระพือเลยนะฮะ น้ำมันน่าจะหมดนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง ครับเมื่อกี้น้ำมันหมดนะครับตอนนี้เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เจ้าของ ไม่ได้เติมน้ำมันโซล่ามาให้หรือดีเซลนะครับผมเติมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเร่งให้ฟังนะครับเครื่องสวยจริง เด้งดึงนะครับ ก็เบอร์โทรร้านเรานะครับศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปดนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปดนะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ผมทำตัว อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบรุ่น Thunder ตาไฟสีฟ้ารุ่นสุดท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้หน้าโพสต์นะครับขอให้ทุกท่านที่ติดตามนะครับก็เข้ามารับชมกันนะครับสินค้าดีๆสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีเข้ามาบ่อยนะครับ ท่านใดต้องการราคาเบากว่านี้ก็มีนะครับจะอยู่ราวๆสักสามห้า สามเจ็ดก็มีนะครับลองมาดูนะครับที่เป็นสิบสี่แรง นะครับถ้าต่ำกว่านั้น ผมไม่ได้เอามานะครับที่เกรด มันเบากว่านั้นนะครับหรือค่อนข้างจะสภาพ อ่าไม่ถึงที่ที่ผมบอกไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับผมไม่ได้เอามาเพราะว่าเอามาใช้สักพักเดี๋ยวก็ต้องซ่อมอีกนะครับ คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ